พบเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งอยู่บนถนนหลายสายในจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกขโมยไปจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะริมถนนสายสิรินครอุทิศค่ะ เส้นเดียวก็ถูกขโมยไปถึง หกสิบ ต้น จากที่ติดตั้งไว้ เก้าสิบแปด ต้น ก็ทำให้ชาวบ้านนั้นออกมาตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้ค่ะ เสาไฟฟ้าใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ซึ่งอยู่ริมถนนสายสิรินครอุทิศอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ถูกผู้ก่อเหตุปลดน็อตที่ยึดติดไว้กับฐานปูนซีเมนต์แล้วก็ถีบเสาจนล้มก่อนที่จะขโมยอุปกรณ์แผงเซลล์ผลิตกระแสไฟฟ้า ตัวแบตเตอรี่ และก็หลอดไฟบางจุด มีการตัดเสาโลหะให้เป็นชิ้นส่วนเพื่อง่ายต่อการขโมย ยกเสาโลหะไปด้วยค่ะ จากการตรวจสอบเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นี้ก็พบว่าถนนเส้นนี้เนี่ย ริมถนนตลอดสายมีเสาไฟถูกขันน็อตล้มลงจำนวนมาก ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร และริมถนนบางช่วงก็พบเสาไฟโลหะถูกขโมยไปแล้ว ซึ่งจากการตรวจนับเสาไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่ริมถนนเส้นนี้มีทั้งหมด เก้าสิบแปด ต้น มีเสาไฟและอุปกรณ์แผงเซลล์ผลิตไฟฟ้าถูกขโมยมากถึง หกสิบ ต้นค่ะ แล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าเจ้าของโครงการเข้ามาตรวจสอบแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีถนนอีกหลายสายนะคะ ก็ถูกขโมยเสาไฟในลักษณะเดียวกันค่ะ และเมื่อมีการสอบถามไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้รับคำตอบ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวก็ถูกปปช.ภาค แปด พิจารณาเรื่องการทุจริต แต่ว่ายังไม่คืบหน้า ชาวบ้านในพื้นที่จึงตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการขโมยเสาไฟจำนวนมากครั้งนี้มีการจงใจให้ขโมยหรือไม่ค่ะ
บอกเลยเหลือไม่ถึงยี่สิบต้นแล้วนะครับเพราะว่ากลางคืนถีบอีกวันหนึ่งมาตัดอีกวันหนึ่งมาเอานะครับโดยที่ภาครัฐไม่สนใจอะไรเลย ภาครัฐไม่สนใจอะไรเลยนะครับเพียงแต่บอกว่าตอนนี้ทำไม่ได้เนื่องจากอยู่ในการฟ้องร้อง ของภาครัฐอยู่ฟ้องร้องอยู่ในขั้นปปช.แล้วปปช.ยังนิ่งเฉยเลยครับ
สำหรับเสาไฟฟ้าที่ถูกขโมยครั้งนี้เป็นเสาไฟโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ใช้งบอุดหนุนจากรัฐบาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มูลค่าต้นละกว่า หกหมื่นห้าพัน บาท และก็ติดตั้งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กว่า สองพัน ต้น กระจายบนถนน ยี่สิบสอง สาย วงเงินกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท หลังใช้งานไปได้เพียง สอง ปีเศษ จนถึงปัจจุบันก็เสื่อมสภาพใช้การไม่ได้ค่ะ